พื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตของอำเภอสันป่าตองและอำเภอดอยหล่อค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยพร้อมได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนค่ะ บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นายประจนปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางดวงจิตปัสกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หลังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ 10-11 ที่ผ่านมานะคะจากการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นก็พบว่าอำเภอสันป่าตองมีพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด 11 ตำบล 71 หมู่บ้าน 1,971 ครัวเรือนประชาชน 5,450 คนในส่วนพื้นที่ทางการเกษตรและพื้นที่อื่นๆก็กำลังให้ท้องถิ่นได้เร่งสำรวจเพื่อดำเนินการช่วยเหลือต่อไปค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่บริเวณผนังกั้นน้ำจุดบริเวณศพวางค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ลำน้ำวางและลำน้ำขานมาบรรจบกัน และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยหมู่ 7 บ้านต้นแหนน้อย ตำบลท่าวังพร้าว และแจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยที่ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยด้วยจำนวนทั้งหมด 100 ชุด และมอบถุงยางชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 1 ชุด และผู้ประสบภัยจำนวน 1 ชุด ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันค่ะ ได้แก่นางบัวแก้วคำคำตัน และนางจันทาอินปั้น นอกจากนี้คณะของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังได้เดินทางต่อไปยังที่หมู่ที่ 4 บ้านศพอาว ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ